สวัสดีครับพบกับผม Necross Melphist กับ The Lego Movie Video Game ตอนที่ 9 นะฮะ หลังจากหายไปญี่ปุ่นไปนานกว่า 2 สัปดาห์นะครับ ในที่สุดก็กลับมาประจำการให้น้องๆได้ชมกันอีกครั้งนะฮะ อยากจะบอกว่าแหมคิดถึงคุณผู้ชมมากจริงๆนะครับ เอาเป็นว่านะฮะ The Lego Movie ตอนนี้นะครับผมมีอะไรมาแจกด้วยนะฮะ นั่นก็คือเกม The Lego Movie Video Game นะฮะ เอาไปเล่นให้สนุกๆกันนะครับสำหรับจริงๆแล้วนะครับผมเตรียมเอาไว้ 2 รางวัลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตแจกก่อน 1 รางวัลนะครับ เงื่อนไขการร่วมสนุกนะฮะ ให้แชร์ลิงก์วิดีโอคลิปตอนนี้นะครับ ลงใน Facebook แล้วพิมพ์ Hashtag คำว่ากูต้องได้นะฮะ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ด้านล่างนี่นะฮะ ให้เป๊ะๆนะครับ อย่าผิดนะครับผม เอาละฮะสำหรับตอนที่แล้วนะครับ ย้อนความทรงจำกันหน่อยนะครับ พวกเอ็มเม็ตและผองเพื่อนเนี่ยได้หนีออกจากคาคุคูแลนด์ทางเรือดำน้ำนะครับ และตอนนี้เราจะมาชมการผจญภัยต่อเลยครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ดูเหมือนต้องใช้ Y Style นะครับ ปีนขึ้นไปด้านบน โอเค ฟลิป โอเค นี่ฮะ คลาคุคูแลนด์ล่มสลายด้วยฝีมือของหมวดใจร้ายนะฮะ นี่คือเรือดำน้ำของพวกตัวเอก โอ้ พังแล้ว โอ้โห บ้านฉัน ไม่เหลือแล้ว หมดแล้วพังหมดเสียใจด้วยนะยูนิคิตตี้
Gosh, I'm so sorry, Unikitty.
เธออยากจะนั่งลง
Do you want to sit down and talk about it?
แล้วพูดอะไรหน่อยไหม นั่นมัน
What the heck
บ้า อะไรกันนะนี่คือเก้าอี้ยาว
is that? It's a double-decker couch.
2 ชั้นไง
You are so disappointing on so many levels.
นายนี่มันน่าผิด หวังสุดๆไป เลย
Why are my pants cold and wet?
ทำไม กางเกงฉันถึงเย็นและ เปียกล่ะเนี่ย
Ew.
โอ้โหสงกรานต์หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห น้ำท่วมท้น
Get to the escape pods.
ไปที่ห้อง นิรภัยเร็ว นาย สร้างห้องนิรภัยด้วยเหรอ
You built escape pods?
หรือนายจะทำล่ะเราตายแง่ๆแหมพูดไม่เป็นมงคลนะฮะเอ็มเม็ตโอ้ยพังโอ้โห
I thought you did. We're gonna die. We have to stop the submarine imploding.
เราต้องหยุดไม่ให้เรือดำน้ำระเบิด อย่า ล้อเล่นนะเอาละครับ
No kidding.
โอ้โห ประกอบกันก่อน ปุ๊บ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  น่าคงยื้อเวลาได้หน่อย
That bought us some time.
เอาไงต่อดี
What's next?
เราต้องหาทางลงไปที่ด้านล่าง
Need to find a way down through this deck.
เอาละฮะ เราก็จะมาลองพังตรงนี้นะครับ เผื่อจะมีอะไรมาประกอบ เอ๊ะ โอ้โอ ไม่มีครับ อ๋อ อันนี้ฮะ แหม หลบหน่อยฮะ Vitruvius นะ ดู อุ๊ย หูแทบแตกนะฮะ ดังขึ้นมาทีหูแทบแตกเลยทีเดียว โอ้โห เด้งฮะ โอ้โห เสียงบีดมันหนักครับ ตึบเลย คุณมีแผนใช่ไหมใช่
Yes.
เรา ต้องไปรวมกับคนอื่นๆ
We need to get to the others.
แล้วไงต่อ
And then?
We probably drown.
เราอาจจะจมน้ำตาย
Do you have a better plan?
มีแผนที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย เอาละฮะ มาสำรวจตรงนี้ครับ ดูซิว่าจะเอาเจ้านี่มาสร้างเป็นอะไรนะฮะ เป็นชะง่อนหินครับ เบี่ยงทางไหลของน้ำไปดับไฟนั่นเองนะฮะ โอเค ทำลายและสร้างใหม่นะครับ คือจุดเด่นของเลโก้นะครับ ตรงนี้เป็นตาของ Vitruvius ฟึบ ปึ๊บ Benny ก็ติดอยู่ตรงนั้นครับ ตรงนี้คือประตูลับแน่ๆ ฟึบ
You built a secret door into your part of the submarine?
คุณสร้างประตู ลับไว้ในชิ้นส่วนของเรือดำน้ำด้วยเหรอประตูลับเด้อเจ๋งจะตาย
Secret doors are cool.
เอาละไปต่อเราจะขึ้นข้างบนยังไง
How do we get up to the next deck?
เราต้องใช้แรงดัน
We can use the water to move some of this junk.
น้ำทำให้เศษเหล็กขยับ เดาว่าคงดี
Hey, well then I guess it's good this submarine is leaking, huh?
กว่าถ้าให้เรือดำน้ำ รั่ว ครึ่งชั้นหรือไงล่ะฮะ เอาละฮะ ไม่รู้นะครับว่าจะทำให้มันรั่วยังไงนะฮะ เรามาลองประกอบกันดูเลย ดูซิว่าเขาจะใช้แรงดันน้ำทำให้เศษเหล็กมันขยับยังไงนะฮะ เหมือนจะเป็น อ๋อ คล้ายๆจะเป็นกังหันแรงดันน้ำนะครับ นี่ นะฮะ มีทางให้กระโดดขึ้นไปนะครับ ฟึบ
Hello?
เฮ้ย
Can you open that hatch so we can get through?
ช่วยเปิดช่อง ให้เราผ่านทีได้ไหม ไม่ได้
No, it's jammed.
มันติด
You'll have to find another way in.
เราต้องหาทางเข้าอื่นละ
Benny,
Benny เราน่าจะ
we can get to them through the airlock in the torpedo room.
ออกทางช่องอากาศในห้องเก็บ ตอร์ปิโดได้นะ
All right. You know, considering we had about a minute to build this place, we were surprisingly thorough.
งั้นเหรอ รู้ไหมถ้าลอง คิดดีๆเราพอจะมีเวลานิด หน่อยที่จะสร้างที่นี่ ลองดูให้ละเอียดสิ ตรงไหนครับ ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนจะเป็นสวิตช์ ลงมา
Hey, Vitruvius, I have a better idea.
เฮ้ย Vitruvius ฉันมีความคิดที่ดีกว่า
If we attach a torpedo to the outside of the submarine and fire it,
ถ้าเราเอากระสุนตอร์ปิโดออกแล้วลองยิงดู มันน่าจะมีแรง ดันทำให้เรือขึ้นไปบน
it'll push the submarine back up to the surface.
ผิวน้ำได้นะ
If you're sure.
ถ้านายมั่นใจ นะ
Okay, one of us needs to stand on that pressure switch while the other pulls the handle next to it down to lock it.
โอเคเราคนหนึ่งก็ต้อง ยืนบนสวิตช์นี่แล้ว อีกคนต้องดึงสวิตช์ลงมาเพื่อล็อกมันไว้
All right, pull that handle down.
เอาล่ะ ดึง มันลงมาเลย เอาละฮะ
Wait, someone's coming through the airlock.
เดี๋ยวนะมีใครกำลังเข้ามาในช่องอากาศ อ๋อ เป็นพวกนักประดาน้ำครับ เดี๋ยวต้องจัดการพวกมันนะฮะ
And now I just have to use the launch computer.
และตอนนี้ ฉันสามารถใช้ คอมพิวเตอร์ได้แล้ว เอาละฮะ เราจะใช้ทักษะควบคุมคอมพิวเตอร์ของ Benny แต่ก่อนอื่นต้องจัดการเจ้านี่ก่อนนะ แหม ตายยากเหลือเกิน โอเค ลุย เอาละฮะ มาดูฝีมือการแฮ็กคอมพิวเตอร์ของ Benny กันนะฮะ ไปครับ จุดหมายอยู่ที่ด้านบน แหม เจ้าหุ่นนั้นก็ออกขวาไปนะฮะ เราก็เดินสบายเลย แล้วผมจะอ้อมทำไมเนี่ย โอเค วาย รัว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  ปึ๊บ เรียบร้อย
Benny, shouldn't you have attached the torpedo before you fired it?
Benny นายไม่ได้ลืมเอากระสุน ออกก่อนยิงใช่ ไหม โอ้โอโอ้โห
Uh-oh.
ตอร์ปิโดพุ่งออกไปแล้วฮะ ตอนแรกบอกว่าจะเอากระสุนออกเพื่อให้มันมีแรงดันทำให้เรือลอยขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้มันพลาดซะแล้วนะฮะ กระสุนจะไปโดนตรงไหนครับ โอ้โห
So we'll just go with your drowning plan then, I guess.
เอาล่ะ พวกเราควรจะทำตามแผนเสี่ยงจมน้ำตายของคุณต่อดีไหม
The others might still be okay.
คน อื่นๆยังปลอดภัย ดี ว่ายออกไปทางช่องอากาศเลย
Swim around to the airlock.
โอ้ไปครับตอนนี้นะฮะก็เข้ากับบรรยากาศสงกรานต์ดีนะครับเปียกๆแฉะๆแบบนี้นะฮะเรามาดำน้ำกันใน The Lego Movie กันเลยดีกว่านะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ได้ออกไปเล่นสงกรานต์นะครับก็ขอเชิญนะฮะชมคลิปนี้นะครับส่วนใครที่ออกไปเล่นนะฮะก็ขอให้กลับบ้านปลอดภัยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแหมสงกรานต์เนี่ยน่ากลัวขึ้นทุกปีนะครับ มีการเอา Makeup Remover เข้ามาใส่แล้วก็ฉีดนะฮะเข้าหูเข้าตาไม่ดีนะครับอย่าเล่นกันนะฮะ โอ้มีปลาด้วยนะครับ เราก็ ดำนะฮะดำน้ำไปตามโอ๊ยมาอะไรมันหล่นลงมาฮะเนี่ย โอ้โฮ อ๋อทางนี้ครับโอเคตามเหรียญไปนะฮะ อ๋อช่องใต้น้ำนะครับ Underwater Tunnel โอเคครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับว่ายไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นแท่งเซฟนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นปลา swordfish นะฮะหรือว่าปลาดาบนะฮะอุ๊ย เสียงอะไรระทึกอ๋อนู่นครับมันคอยยิงเราอยู่ ไอ้พวกนักประดาน้ำมันเอาโอ้ยหลบถอยอย่าเกะกะได้ไหมเนี่ย แหม โอ้โฮมาเร็วครับ Vitruvius เอ๊ะทำไมเลือดมันลดลงเรื่อยๆนะครับ โดนยิงหรือเปล่า โอ้โฮฝูงปลาฝูงปลานะครับเมื่อกี้มีฝูงปลาว่ายผ่าน เฮ้ยโอ๊ยตอนนี้เลือดเหลือขีดเดียวแล้วครับอุ๊ยโดนปลาหอกปล่อยปล่อยปล่อยโอ๊ยโอ้โฮ อ๋อผมรู้แล้วครับมันคือ หัวใจที่อยู่ใต้น้ำที่เป็นสีฟ้าตอนนี้นะครับมันคืออากาศครับที่พวกเราเนี่ยใช้หายใจเข้าไปนะครับพอว่ายไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนะครับนี่นะครับสังเกตดูมันจะมีหีบสมบัตินะครับโอ้นี่ฝูงปลานะครับ เอาละนักประดาน้ำมาเจอกันแน่ไอ้ตัวนี้ มันว่ายมาแล้วครับ แล้วเสียงเพลงมันระทึกอะไรนักหนาเนี่ย อุ๊ยมันว่ายหนี โอ้มันเจอปลาดาบนะครับ Swordfish เนี่ยว่ายตามนะครับ โอ้โฮแล้วเราจะทำยังไงกันดีนะครับ อุ๊ย ดูเหมือนมันจะมองเราโอ๊ยเกือบโดนนะครับดีนะว่ายหลบทันนะครับ รีบหนีเลยตรงนี้นี่เป็นทางตันนะครับเดี๋ยวๆตรงนี้นี่เป็นหีบสมบัติที่คอยปล่อยอากาศมาให้เรานะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับนี่ กลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อเจ้าปลาดาบยังว่ายอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับผมว่าเราต้องล่อปลาดาบเนี่ยมาไล่ให้โดน มาแทงให้โดนตรงนี้นะครับเนี่ยเป้าสีแดงๆด้านล่างนี่นะครับโอเคทางนี้เลยพรรคพวก มานี่ทางนี้ว่ายมาอย่างนั้นแหละฮะเชื่องๆดีมาก โอเคครับเท่านี้ก็ไปกันต่อได้แล้วนะฮะอุ๊ย Vitruvius อย่าขวางดิเออ โอเคครับเข้ามาอีกโซนหนึ่งที่ลึกกว่าเดิมนะฮะมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยทีเดียวครับตอนนี้ แหมเราสารวนอยู่กับ คลาวคุกคูแลนด์และเรือดำน้ำมาได้ 2-3 ตอนแล้วนะครับ หวังว่าตอนหน้าจะได้หลุดไปที่ใหม่ๆสักที หายใจก่อนเก็บอากาศหายใจก่อน ด้านบนนี้มีปลาว่ายมานะครับเราต้องรีบไปนะฮะก่อนจะโดนฝูงปลาเนี่ยหอบให้ถอยหลังอีกนะครับดูมันกำลังจะว่ายวนมาครับ จะโดนไหม นี่ว่ายลงทันนะฮะพี่พลิ้วอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมืดมากนะครับต้องใช้แสงสว่างจากปลายไม้เท้าของ Vitruvius เท่านั้นนะครับ Benny นี่ว่ายมาอย่างรวดเร็วอุ๊ยอะไรอะปลาไหลมอเร่ครับ แหมสำหรับปลาไหลมอเร่เนี่ยเป็นปลาที่อยู่ในทะเลที่ บริเวณชายหาดนะฮะรูปร่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ตอนนี้ก็ยังดำน้ำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีบทสนทนาอะไรนะฮะ อ๋อเดี๋ยวรอเก็บอากาศก่อนครับโอเคไปกันต่อ โอ้เมื่อกี้เหมือนจะมีเม่นอะไรอุ๊ยอะไรฮะเนี่ยโอ้โฮปลาไหลไฟฟ้าครับตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ รีบไปครับก่อนที่มันจะโผล่มา โอ้โฮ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 อื้อฮือเสียวครับเสียวโอ้โฮข้างบนครับรีบเลยเร็วๆเร็วๆ Vitruvius อื้อฮือรอดไหมรอดแล้วรอดไหม โอ้โฮโอ้โฮ เฉียดเฉียดอื้อฮือไปเร็วๆครับรีบว่ายก่อน เอาละครับขึ้นมาสู่โซนที่สว่างมากกว่าเดิมแล้วนะครับ โอ้โอ อื้อฮือผมเสียวครับตรงนี้จะมีปลาไหลไฟฟ้าระวังอื้อฮือจอยสั่นโอ้โฮมือไม้สั่นเลยนะครับโอเคเอาใหม่ โอ้โฮไม่โดนข้างล่างก็โดนข้างบนครับอื้อฮือ โอเคดูเหมือนจะพ้นแล้วนะครับโอ้อีนี่อีกตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลยโอเคไปๆๆไปต่อนะครับ โอ้โฮมันจะเลื้อยจะไชอะไรกันนักหนานะครับ โอ้โฮอื้อฮือหักเลี้ยวไม่ทันครับกระจุยไปตามระเบียบ โอเค คราวนี้แหละครับไปรอดแน่นอนฟึบมา นี่คือตาข่ายดักฝันนะฮะของ Vitruvius นะครับที่บอกว่าจะสร้างในตอนก่อนหน้านี้นะฮะ โอเคนี่คือประตูลับนะครับเรามาใช้ความสามารถของ Vitruvius ในการเปิดมันกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ
Vitruvius,
Vitruvius เรา คิดว่าคุณจมน้ำไปแล้ว
we thought you'd drowned.
Well, you know,
เยี่ยมเลยถ้าเธอรอเราอีกนิดนะ
if you want to wait a few minutes.
เราต้องลองทุกวิธีเพื่อจะ
Do any of you have a plan to get out of here?
ออกไปจากที่นี่ โอ้โหน้ำรั่วมาแล้วครับแหม อย่างกับสงกรานต์สีลมนะครับเปียกขนาดนี้ กำแพงกำลังร้องไห้ เจ้านี่กำลังจะจม เราต้องอุดมันไว้ แบทแมนจะตายแบบนี้ไม่ได้ เอ็มเมด วอยสไตล์ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆเข้าทุกคน โอ้โห ระเบิดฮะ กระจุยกระจายเลยอย่างนี้นี่จะรอดไหมฮะเนี่ย นี่คือเศษอะไรครับ ดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนอะไรสักอย่างของแบทแมนนะฮะ อ้าว ขึ้นมาลอยตุ๊บป่องในผิวน้ำแล้ว โอ้โห หมวดใจร้ายก็ยังอยู่ฮะ ไมโครเมเนเจอร์ด้านล่างเป็นไงบ้าง ตรวจสอบซากเรือดำน้ำ ไม่พบผู้รอดชีวิต สำรวจประดาน้ำ ค้นมหาสมุทรให้ทั่วถ้าจำเป็น เราต้องหาชิ้นส่วนให้เจอ พานักโทษกลับไปพบลอร์ดบิสเนสและแจ้งข่าวดี ไม่มีคนพิเศษอีกต่อไปแล้ว เอาละฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 9 สำหรับตอนที่ 10 และซีรีส์ใหม่ Lego The Hobbit นะฮะ ขอให้รอติดตามกันเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอขอบคุณที่ Subscribe และติดตามกันต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายจ้า